เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่ายึดตู้แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เราก็วัดก่อนนะครับว่าวัดให้เท่ากันนะเพื่อนๆวัดให้เท่ากัน นะครับ เป๊ะเลยนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับช่องตุ่ดตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่องยุทธมีเมืองนะครับเพื่อนคลิปนี้ผมมาทำวิธีการยึดตู้มาฝากเพื่อนๆกันนะเนื่องจากเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่ายึดตู้ตรงไหนใช้น็อตอะไรยึดนะครับเพื่อนๆก็ใช้น๊อตสกรูแบบนี้เลยในการยึดตู้ติดกับ body รถนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเป็นขั้นตอนไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานะครับ เรามาดูวิธีการยึดตู้กันเลยครับเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่เขาคงยึดกันไม่เป็นนะครับเพื่อนๆนะ เราก็จะทำคลิปนี้ไปฝากเลยนะครับ ดูซ้ายขวา หน้าหลังให้มันเท่าๆกันนะครับเพื่อนๆ ก่อนทำการยึด โอเคนะครับเมื่อตรงแล้ว เราก็ ทำการเจาะนะ เจาะด้วยสว่านตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆแทงลงไปนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ เมื่อเราแทงเสร็จนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะ ไปครับเพื่อนๆเราไปดูกันใกล้ๆดูใกล้ๆยึดตรงไหนมั่งเนาะ เพื่อนๆจะได้มือใหม่เพื่อนๆจะได้ทำกันเป็นนะครับ เจาะตรงนี้นะเพื่อนๆย้ำอีกรอบนะเจาะตรงนี้1รู ตรงนี้1รู ข้างละ2ตัวพอครับเพื่อนๆ ถ้าตรงกลางยึดได้ก็ยึดนะเพื่อนๆนะเอาให้มันแน่นเอาให้มันแน่น แล้วก็ยึดด้วยสกรูแบบนี้ครับ สกรูแบบนี้อ้วนๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ทำการยึดเลยครับ นะครับ เจาะไปเลย เอาพอตึงๆมือนะครับ นี่ตัวต่อไปตัวนี้ตัวที่2ฝั่งผู้โดยสารนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับแค่นี้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ1ตัว2ตัวเนี่ยครับเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็ยึดเหมือนกันนะลองยกดูครับไม่มีทางขยับครับเพื่อนๆเห็นไหม แจ๋วเลยนะครับฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันเลยครับ ย้ำให้แน่นๆนะครับ ไปถึงก็ต้องให้มันหวานนะครับเพื่อนๆ2ตัวนะฝั่งนี้ โอเค ฝั่งนู้นก็2ตัวเช่นเดียวกันครับตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆตำแหน่งเดียวกันเลย มาลุยกันต่อเลยครับฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะยึด2ตัว เราได้เจาะไว้แล้วนะเราได้เจาะไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่2ตัวสกรูน๊อตสกรูเกลียวหยาบนะ เกลียวหยาบ เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับเพื่อนๆว่า ยึดอย่างไรนะครับเพื่อนๆ นะครับพอให้ตึงมือนะครับเพื่อนๆ นี่ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อย4ตัวนี่ไม่มีทางขยับเลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเลยนะครับเพื่อนๆสวยเลยนะ โอเค ครับเพื่อนๆคลิปนี้เราก็มาทำการยึดตู้ให้กับเพื่อนๆแล้วนะเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่ายึดตู้แบบไหนนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการยึดให้ดูแล้วนะยึดฝั่งนี้2ตัวฝั่งนู้น2ตัวนะครับเพื่อนๆหรือจะยึดตรงกลางอีกเพิ่มอีก2ตัวก็ได้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆทางบ้านนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับโอ้ร้อนมากๆครับเพื่อนๆไปก่อนแล้วโอ้ไม่ไหวแล้ว